ชื่อนนท์เลยเว้ย
เอาฮะแอดทาโร่ฮะ เล่น Rom อยู่ฮะ ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยหันมา
สวัสดีคลิป
เล่นอะไรอยู่เล่นอะไรอยู่
เล่นโปเกมอนรูบี้คลิป
อ่าฮะการแต่งหน้าครั้งแรกของแอดวินรู้สึกไงฮะ
ไปเซียน่า
เฮ้ย
กูพูดไม่ถูกเลยเนี่ย แต่งหน้าครั้งแรกรู้สึกยังไง
รู้สึกไงฮะ
เออ
เซ็กซี่
แปลกๆฮะ ไม่รู้ว่าโดนแกล้งหรือเปล่า ไม่รู้ว่านี่ตอนนี้เป็นหน้าชมพูหรือเปล่าเนี่ย
กดเริ่มใหม่ดิ พี่บ้าหรือเปล่าคลิป
พี่ตบนนท์ทำไมเคลฟ
เอ็งดูนี่
3 2 1 action ครับครับ
เอ็งดูนี่
โอ้พี่ตบนนท์ทำไมเคลฟ
พี่เบอร์พี่เบอร์
ตบรอบสองเหรอหัวนนท์อะมันเจ็บไป
ไม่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 พี่ลืม
ตบ10 รอบก็เจ็บไปนะแม่งเลยฟาดเต็มแรงเลยหาหัวกู
ผมต้องรอมันพูดใช่ไหม
เอ้ยกูยอมเจ็บ
เราค่อยวางนะ เออ
ว่าฉากนี้แม่ง10 กว่าครั้งแน่เลย
ครับ3 2 1 action ครับ
เอ็งดูนี่
ตบนนท์ทำไมเคลฟ
พี่นายครับไม่ได้ครับหมวกมันอยู่บนโต๊ะครับ
ได้มารอบอ่ะ
เอาให้แบบแม่งกระเด็นไปนู้นอันนี้อยู่นี่
ไม่ต้องพยายามฝืนให้มันลงโต๊ะได้ไหมเจ็บ
3 2 1 action ครับ จริงๆจริงๆมันได้นะครับ ถ้าพี่ไม่หยุด
เมื่อกี้ไม่โดนหัว เมื่อกี้ไม่โดนหัวเลย
อ๋อ
อ๋อไม่โดน
เดี๋ยวจัดทรงเลยจัดทรง
เดี๋ยวเอาใหม่
ตั้งใจมอง
โหดมาก
เฮ้ยนนนนนนประเด็นเนี้ยกูจะบอกให้เว้ยถ้ามึงไม่ใส่หมวกอะจบแล้ว
3 2 1 action ครับ
พี่ตบนนท์ทำไมเคลฟ
ก็รอพี่พูดก่อนดิทำตัวเองแท้ๆเอ็งดูนี่
รอบ
เอ็งดูนี่
รอบเจ็ดแล้วหัวกูหัวกู
เมื่อกี้หมวกแม่งลงแบบ perfect เลยอะ
เออลงมา
รอพี่ก่อนดิ
แล้วพี่ไม่ได้พูดอ่ะไม่ตบไปแล้ว
มึงพูดพี่จะพูดมึงขับพูดมาเลย
โอเคเอาใหม่ก็ได้กูยอมโดนตบอีกก็ได้
แม่งดังแป๊ะ
เอ็งดูนี่พี่ตบนนท์ทำไมเคฟแล้วตอนพี่แตะนนท์ต้องสะดุ้งด้วยนะแม้ take ใหม่นะเว้ยเอาใหม่
หนีเดี๋ยว
3 2 1 action ครับ
เอ็งดูนี่
โอ้
ไม่ได้
พี่
3 2 1 action ครับ
พี่ตบนนท์ทำไมเคลฟ
เอ็งดูนี่
เสือลมได้โดนเจ็บจริงเลย
แล้วอะไรผมยักคิ้วป่ะอันเนี้ยต่อไปอ่ะ
เจ็บไหมครับ
ก็อยากคิวให้นนท์นนท์ก็แบบ
หัวกูเป็นของเล่นเลย
ไม่ได้หลอกนนท์จริงๆเครป